นะดูเย่
很大嘞，有我的这。
เย่เย่ลาย
แต่ก่อนเนี่ยคุณย่าเนี่ยเขาก็ได้พักที่ห้องแห่งนี้เนาะนี่คือดาดฟ้านะครับ
ต่อมานี่ของผม
ของพ่อเลยเหรอสวัสดีทุกคนนะครับทำไมผมถึงมาที่นี่นะครับ คือขอเล่าประวัตินิดนึงก่อนนะว่า คอนโดตึกแห่งนี้เนี่ยเป็นคอนโดของพ่อของผมนะครับแต่ก่อนเนี่ยคุณพ่อของผมเนี่ยเขาเป็นทหารจีนเนาะก็คืออยู่ในทำงานให้กับรัฐบาลนะแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่เป็นทหารเสร็จนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ให้สวัสดิการคุณพ่อเนาะโดยการที่ให้ห้องพักหนึ่งห้องนะครับ ให้กับทหารจีนนะครับผมเป็นการ แทนการขอบคุณเนาะที่รับใช้ชาตินะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูเนาะว่าห้องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คุณพ่อผมก็อยู่ข้างบนพอดีด้วย เดี๋ยวให้เขาเนี่ยมาคุยกัน อะไรนะ
มาดูว่า ดูไหมรัฐบาลให้พ่อ บ้านหลังนี้เพราะอะไร ตั้งแต่พ่ออายุแค่25คนดูที่นี่
哦哦，你爸爸当兵。
光荣之家หมายถึงว่าบ้านของคนที่
มีคุณ ผลงานต่อชาติ
ผลงานต่อชาติ
啊，这个还好。哦，你看问题。
เฮ้ย你好
哎，洋洋，
เนี่ยอย่างดูนะหลายเราแม่คุณขนาดไหนลูกของแม่คุณ
哎，这是你的房子哈。
ลูกของ เด็กๆนี่มัน ไม่รักแม่
อันนี้แม่ของผมนะครับ
ตอนนี้รักเราเป็นไปไหมดูว่าเหมือนกันไหมครับคุณจาการนุบาครับดูเลยง่ะ
สวยงาม <laughs>
ตอนนี้สวยกว่าค่ะ
คนนี้นะก็คือย่าของผมนะครับที่เสียไปแล้วเนาะ
哎，洋洋，你在外面。
ก็แต่ก่อนเนี่ยคุณย่าเนี่ยเขาก็ได้พักที่ห้องแห่งนี้เนาะ
你
มา
พ่อโม่แป้งให้หลายๆอยู่
外面漂亮，舒服。
20 กว่าปีตั้งแต่พ่อเป็นลง
อืม
สมัยพ่อมีความฝันว่าพ่ออยากให้เย่หลายๆชีวิตอยู่ยิ่งเป็นสุขเพราะ
哦，舒服。哦。
อืม
ฉะนั้น เวลารัฐบาลให้แป้งพ่อก็ให้หลายๆเย่ใช้สุดท้ายพ่อไปอยู่เมืองไทย
อืมเป็นลูกที่กตัญญูมากนะครับ
เดี๋ยวข้างในไปบอกว่า ลาปาตู
两个是两边
ตกลงบ้านหลังนี้เป็นของใครคะ
房子，
ผมยังเถอะ
洋洋的房子。
<laughs> ในอนาคตเนาะ
我们走下去
ยังเห็นลาปาตูเตี๋ยไหม
我们三栋不到说，
บ้านที่
洋洋的房子，哈哈，这种
ส่วนห้องอันนี้ก็คือห้องของ
洋洋这种
ป้าป้าพาทัวร์หน่อยครับ
修一下漂亮，
อันนี้ห้องของเย่ๆเนาะ
这个
เจ้า
贴贴贴漂亮，然后底下贴贴贴，
อ่า เรียก
นะดูเย่
很大嘞，有我的这
เย่หลายๆที่อยู่เมืองไทย
还有这。
นะ
อ๋อ
เนี่ยเย่เป็นคนที่ <laughs> เก็บของเก่าหมดเลยอันนี้เย่หลายๆสมัยแต่งงาน
ทางเขาเหอะ มันยังเก็บ
สมัยอยู่ที่ยศรัฐบาลไต้หวันจริงๆเวลาเขาแต่งงานมึงที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์
ไม่ถ่ายออกเลย
คืออยากดูมีสงสารมี มีความรู้สึก100เนี่ยดูนะหนีไม่อยู่เลยไม่เท่าเย่ๆพ่อเก็บไว้ไหม เอามาเป็นความทรงจำ เนี่ย我把那个修的还是好。
อันนี้ห้องครัวนะ
泰国人。
ห้องครัวสมัยก่อนเนาะ ป้าป้าที่นี่บ้านนี้พักมีกี่สร้างมากี่ปีแล้ว
สมาโคโซหนึ่งก็96แต่เป็นไปใหม่เลยรัฐบาล
สมัยก่อนเนี่ย1
พ่อ
ค.ศ. 1996มีบ้านหลังนี้ถือว่าดูดีมาก
ดีมากพ่อ ทำงานให้รัฐบาลแค่4 ปีเป็นทหาร และกลับมารัฐบาลก็ให้พ่อ
เป็นสวัสดิการใช่ไหม
มีรางวัลอันนี้ว่าอะไรพ่อมีผลงานดีให้รัฐบาล
อืม
และนี่มีของดีเย่ๆให้ มรดก
<laughs> เหรียญนะครับเหรียญเก่าเนาะ
ยังไม่จบมาดู
再改造来这种就不要改造。
อันนี้ก็คือดาดฟ้านะครับ
ของดีของพ่อบอกดูสิ ดาฟ้านี่ของผม
ของพ่อเลยเหรอ
เนี่ย爷爷นี่มีความสุขไหม爷爷เป็นที่บูราของ爷爷เห็นไหมบูราผม
好不好？房子好舒服哦，洋洋，还有上面还有。
以前爷爷在这里干什么？
哎，
以前爷爷在这里干什么？
这里种菜，
喂鸡，
喂鸡，
喂鸟。
哦，鸽子，
เลี้ยงไก่
还有喂鸽子。
โอ้ดีมากเลยเนี่ย
不怕
哎，都我喜欢。
พ่อผมอ่ะผมทำให้พ่อผมดีไหม
ดีมากเลยเนี่ยถ้าอย่างมาอยู่นี่นะ
ผมพาได้ด้วย
文婷，你看这个，
เนี่ยตอนนี้
你进去拆了又长起来了。
ดีมากเลย
文婷，这个吃鱼很好吃，你个说吃鱼，
เนี่ ย อันนี้ เป็น
你个做鱼吃呢？
เย่ ปู่มาเวลาเขามีอะไรทุกวันเขาก็มีความสมัยอยู่ที่นี่ คนที่เคยลำบากมาเขาช่วงปลูกผักปลูกอะไรอันนี้เป็นปลายหม่อนผมว่า
嗯，
<laughs>
很好香哦。
อันนี้อาหารเสฉวนต้องสั่งตัวนี้
试一下，文婷试一下可以。
กินกับเผ็ดๆช้าๆ
哪个哪个？อ๋ออันนี้คือ
อ๋อชาชา
哦，你上门。
ล่าล่า
หมาล่า
哎呀，好吃。
อร่อยมาก
มาล่า
มาละผม
这是麻辣吗
โอ้โอ้
啊，麻辣麻辣，
很好เนี่ย
ฮาวอ่ะ
我跟你说喊你啥？
คุณจะ
อ๋อ
อร่อยมาก
นี่นะทุกคน
ลองชิมสิ
นี่นะทุกคนนี่คือกันที่ประเทศไทยนะก็คือหมาล่านะครับ
那个有那个会做辣，
นี่คือหมานะ
อู้อร่อยอร่อย
คือเขาเรียกว่าเป็น
藤椒，
ตัวที่ทำให้ปากชานะก็คือ
อร่อยอร่อย
藤椒藤椒，
อันนี้เองมาชิมกันหน่อยนะทุกคน
太好吃了，
好吃好吃
嗯，好香哦，
อืม
嗯，好香，
อะไรก็ได้กันไหนนะมัน
หอมดีนะ
哥，
หมาอู
我来做肥的。
รู้สึกชาเลยทุกคน
爷爷有些มีความสุขนะสมัยก่อน
ใจหาย
แม่เคยมาที่นี่อยู่แล้วนี่ รู้สึกยังไงคิดถึงอดีตไหม
ก็
ที่กันแล้วจาก这个地方哈，
ใจหายเนาะไม่มีแล้ว
อืม
พ่อปู่แม่ย่าเป็นคนที่น่ารักมาก
อืม
可惜，
อืม
在龙马
ดีดีกับแม่มากเลยอ่ะมาก็คิดถึง
龙马的嘛，你那嘛是比较中间一楼
อืม
ความทรงจำเนาะ
的好嘛，就这个
อืม
我现在拿到耳机嘛的嘛，都要摆龙门阵，拿来就不会。
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากดูคลิปนี้จบรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะโชว์ห้องที่คนจีนอยู่กันทุกๆวันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ